ตั้งใจจ้าตั้งใจ
สวัสดีครับ สวัสด
ดึงอะไรมือลีย
คุณแม่ FC ทุกท่านครับผม
ไม่ได้อะไรทำไม
ครับผม
เสียหรอเนี่ย
สวัสดีคุณแม่ FC ทุกท่านครับผมวันนี้อยู่กับน้องทองบุญ กับคุณแม่ลำไยครับ น้องทองบุญกับคุณแม่ลำไย เป็นคืนที่ 4 แล้วครับ ควานก็มา ช่วยครับผมเป็นผู้ช่วยแล้วก็ เพราะว่าตอนนี้ 2 ชั่วโมงน้องก็ต้องดื่มนมครั้งหนึ่งครับกินนมครั้งหนึ่ง ก็ต้องช่วยกันครับ มาดู น้องทองบุญ
ที่หน้าโมกีโม ยึดโกละลบปะ
คือสว่างเลยนะ บูซู
ทำนี่มันตอนเขาถึงมาบ่ละ
เออ
เอา
ปิดไม่ได้ละ
อภิสว่าง
สว่างนี่ เขาพยายาม
ก่อน
วัน
เจ้าเขายังวัน ไปคุณน้ำมันอันนั้น
แม่มีผู้ชายนะว่า เขาเด่นเขาใหญ่เด่น
ใหญ่แดง
ฮะ แดง
เออในเฮ้ยเสียไทย
เน่าได้ไงแดงเนี่ย
อืม
เน่าดอง
ครับ
ไอ้ดักก็ไปได้เด้
ตอนนี้
อันเรามา
น้องก็
อืม
ดื่มได้เฉพาะ ฝั่งนี้ฝั่งเดียวครับ
เอา
นะครับ ง่วงครับ
มันมีไม่เปลี่ยน ไอ้บุกได้เร็วนึง เอาเนี่ย
ฝั่งนี้จะยังเข้าดื่มไม่ได้นะครับ ก็ เป็นการบีบแทนนะครับ
เอา
ครับการบีบฝั่งนี้จะบีบนะครับ คั้นนมครับ
ให้ละดอก เอา สู้นี่นะ
จับยิงไอ้บอกว่า
เนี่ย โอ้ยจับ
นะครับ
ทนายดะเป็นจับทนาย
ฝั่งนี้คุณแม่เขาจะเสียวนะครับผมยังไม่ให้
เดี๋ยว ไม่ถนัด
ลูกเข้าดื่มนมฝั่งนี้นะครับ
เออ
เราก็ต้อง
ให้ ผมบีบอาแชมป์จะบีบ เอาเนี่ยมา
นะครับก็เรียก ผู้ช่วยครับเร็วๆครับผู้ช่วย
ช่วย
ครับ
มีแต่สีแดงมีแต่สีแดงทั้งนั้นเลย
ครับ ครับผู้ช่วยไม่ได้นอนเลยครับ
ทำอะไรไม่ได้นอน
เมื่อคืนครับ ก็
ลืมนอน
มานอนเฝ้าช้างจริงๆครับผู้ช่วย <laughs> ไปช่วยบีบ
ลืมนอน ลองดูมึงเคยถนัดไหมบีบนม รูด
ครับ
ใช่ครับนี่
ก็จะเป็นการบีบนะครับ
ดู ค่อยไปบีบ
ไม่เคยบีบเนาะ
ค่อย บีบแรงๆให้ออก
นี่ครับ ผู้ช่วยครับเป็นหลานครับผม
เวลามึงทำไมมึงชอบแต่โตโตแค่อาพาธเอง โตโตทั้งคืนเลย
ครับผมฝั่งนี้จะยังไม่ ให้ แม่เขายังไม่ให้ลูกเข้าไปนะครับฝั่งนี้
มันไม่ได้ถูตัวถูอะไรมันดี
พอเราให้ดื่มฝั่งนู้นเสร็จปั๊บเราก็จะมา คั้นฝั่งนี้นะครับผม
เอา
บีบฝั่งนี้
ออกรีบ
เฮ้ยลูกทงซ่องพรง ลูก เอาเนาะ อัปเดตก่อนกินนมก่อน
ตอนนี้ก็ยัง
นอนก่อน อิ่มแล้วก็นอน
2 ชั่วโมงให้ดื่มครั้งหนึ่งครับ หลับแล้ว ตื่นขึ้นมาก็ อาละวาดครับ หิวแล้วอาละวาด นะครับง่วงแล้วง่วงแล้ว ง่วงแล้วยันยันยันนะนัด
ไม่เนาะ
ยันเชือกหน่อย ครับ ไม่ทันแล้วครับ
ไม่กินแล้วครับโอ้ยนอนยังกินเลย
จะรับพอจะให้นมกินอีก เดี๋ยวมันจะบูด ไม่ได้ครับ
ครับตื่นแล้วได้เติมพลังก็ตื่นแล้ว
โอ้
ง่วงครับง่วงจัด
ไม่ได้นอนนะ
โอ้ย
มานอนแม่ก็ด่า
โอ้ย
ห้องตื่นขึ้นมานอนใกล้แม่ก็ตบว่าใต้
ใส่สลิงนะครับ
อิ่ม
อิ่มแล้วก็หาเรื่อง เออ เออ ชอบครับ
เอา
หิวหิวยังหิวอยู่ หมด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 แล้วลูกหมดแล้วโอ้ย เบิ่งเบิ่ง
ทำไมแบบคิดเนี่ยมันแบบมันทุกข์ ครับเนาะไอ้นั่นทุกข์จะเจ็บไหม มันทุกข์ แล้วผมเตะเองเตะไป
นะครับยังหิวอยู่นะครับ
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้มันทุกข์
เดี๋ยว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 เออ
วันไหนเราไป เอา
ประมาณนี้ครับก็จะช่วยกันหลายคนครับ เวลาน้องก็หิวมากก็ ดึงสองคนไม่อยู่ครับ
จ้างก็โต๊ะ เมื่อย เรื่องมาเมื่อยกลางตี เคยจับว่า มองเก่งเรื่องเบา เก่งแต่ปากเลย
เขาแล้วเขาก็นอนเฝ้าแล้ว เขามานอนเฝ้าเขาบอกเราแล้วว่า
พี่น้องเขา
เขาก็บอกให้เราไม่ได้ว่าคนสั่ง
พี่น้องเฝ้า นอน นอนอย่างเดียวแล้ว
นอนอย่างเดียว เขาก็บอกแล้วว่ามาอย่างมานอนเฝ้า บอกว่าปลุกเด้อปลุกเด้อไม่ปลุก
คนนี้ปลุกแทมจะเพียงปลุก นอนไป
ปลุกต้องถึงตัวนะปลุกถึงเสียง ปลุกถ้าถึงเสียงเฉยๆไม่รู้เรื่องหรอก ต้องมีถึงตัว
นะครับก็2 ชั่วโมงจะ กินครั้งหนึ่งนะครับผม
ไม่ใช่นั่นไง
พอนอน
วิ
นอนแล้วก็
เสียงจัง
นอน นอนแล้วก็ พอตื่นขึ้นมาก็หิวเลยครับ ตื่นขึ้นมาก็หิวแล้วมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว ชูนี่
ฮะ
ปากแล้ว
บนสูงบนฝึกแป๊บเดียววันนี้สร้างกันได้หูจักฝึกแต่สูงบน
โอ้
อ๋อ
ครับก็จะเป็นการคั้น <laughs> มักโยกอีดีเนาะชูนี่ เนาะมักโยกอีดีไปนอนไปลูกไปไปนอนไปไปนอนไป นอนไป นอนไป <coughs> เดินตามตูดต้อยๆครับ ตามตูดพ่อต้อยๆเลยครับ
จับต้องก็ฮะไม่ นี่
เอ็มเรียนบ่
ฮะ
เอ็มเตี้ย
เฮ้
เอ็มร้อย
เอ็มเลยรวมมาเพศอาป้าในประเทศรูปมง
จิเคนฮะ
เพศปลาว่านล่ะ
จิเคนดะ
กูนี่
<coughs> ครับผมก็ มาอัปเดตให้คุณแม่ FC ได้ชมครับผมความน่ารักของ น้องทองบุญครับผม มา น้องทองบุญครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ให้ช่องพลายสมโชคด้วยครับผมเดี๋ยวควานก็จะ ควานมาอยู่ได้เฉพาะกลางคืนครับผมกลางวันก็จะมาช่วยนิดๆหน่อยๆครับเพราะว่าที่บ้านก็ภารกิจหลายอย่างครับที่บ้านนายจะน้องสมโชคแล้วก็แม่นิน น้องวันดีครับผมควานต้องหาหญ้าหาอะไรตอนเช้าครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ให้ช่องพลายสมโชคด้วยครับผม ครับผมสวัสดีครับ